สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขอบเขตจะพาเพื่อนๆมาเล่นทรายนะครับ เรามาเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับเราต้องขุดหลุมแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วทีนี้เอาเท้าลงไป
ครับอืม
แล้วก็ทรายผูกไว้ ใส่ข้างบนก็ได้
อธิบายด้วยตบให้แน่นๆก็ว่าไปเอามือตบให้แน่น
เท้าขึ้นไม่ได้อะ
ๆใส่อีกเอาใส่อีกให้มันสูงๆครับ
สูงๆเหรอ กระดาษ
ให้เหมือนหลังเต่าเลย
หลังเตา
ครับ
แต่ยัง
เอาใกล้ๆแถวนี้ก็ได้ลูก
แค่นี้ก็ไหม
ตบสูงๆครับตบดีๆครับให้มันสูงๆไม่ต้องเอ็นไปไม่ต้องเอ็นไปตัวนี้นะเนี่ยตบแน่นๆเลยเอาไข่เข้าไปสูงๆครับ ใส่เข้าไปสูงๆครับ แล้วตบครับอย่าเพิ่งเอาออกนะครับตบอ๋ออย่าขยับสิลูก
ไม่ได้
ครับ
โอเคกำลัง
ตบดีๆตบดีๆสวยๆอ่า
ไม่มาแตะ
เป็นไรครับมันจะทำเต่าใช่ไหม
ใช่
โอเคครับค่อยๆออกใช่ไหมค่อยๆขยับเท้าใช่ไหมทีนี้ลูก
ดูสาม สามสองหนึ่ง
บอกที่ขยับ
ขยับถอย
ค่อยๆใช่ไหม
ใช่
ว้าวเป็นไงเป็นรูเข้าไปใช่ไหมลูก
ใช่มันเป็นหมู
ว้า ว
เลยเลยมานี่
เป็นรูเลยใช่ไหมลูก
ฮะ
ว้าวมันเป็นเต่าใช่ไหมครับ โอเคครับ